สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ก็มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผม วันนี้ผม ได้มีของดีๆที่จะมาแนะนำ ท่านผู้ชมทั้งหลายนะครับผม ของดีๆนี่ก็คือว่า แอปนะครับมีแอปแอปหนึ่งใน ที่ Play Store นะครับสามารถทำเงินได้ท่านท่านเล่นแอปนี้ท่าน ท่านเล่นเกมนะครับแล้วก็ หรือถ้าไม่เล่นเกมก็ดู วิดีโอดูโฆษณาก็ได้ตังค์นะครับผมแล้วก็ถอน ถอนได้จริงๆนะครับผมแอปนี้ผมเพิ่งเจอมาเมื่อกี้เนี่ยเพราะว่าผมผมลองไปโหลดมานะครับผมแล้วผมลองเล่นดูนะครับผม แล้วก็ลองถอนดูนะครับผม ถอนเล่นแป๊บเดียวไม่ถึงห้านาทีแล้วก็อ่า ถอนไม่ถึงวินาทีเงินก็เข้ามาแล้วนะครับผมแต่ว่าเงินนี้ต้องถอนเข้าที่ True Money Wallet นะครับผมใครที่มีแอป True Money Wallet แล้วก็ถอนเข้าได้เลยนะครับผมสำหรับท่านที่ทั้งหลายที่ยังไม่มีแอปยังไม่มีบัญชีหรือว่าแอป True Money Wallet นั้นให้ไปโหลดมาแล้วก็สมัครนะครับผมซึ่งการวิธีการสมัคร True Money Wallet นั้นก็จะมีคนสอนหลายๆคนนะครับผม วิธีสมัคร True Money Wallet นะครับผม บัญชีที่รับตังค์จากแอปนี้นะครับผม มีคนสอนไว้เยอะแยะที่ใน YouTube หลายๆคนนะครับผมท่านท่านลองเข้าไปไปดูแล้วก็สมัครตามที่เขาเขาบอกนะครับผมแล้วก็บัญชี True Money Wallet นะครับผมอ่า นี่ครับตัวตัวนี้นะครับผมเนี่ยเนี่ยเนี่ย ตัวนี้นะครับผม True Money Wallet ตัวนี้เราสามารถที่จะเอาไปซื้อของที่อ่า เซเว่นได้นะครับผมแล้วก็ ถ้าเรามีเงินเยอะๆเราก็สามารถถอนเงิน เข้าธนาคารแล้วก็ถอนจากธนาคารเอามาใช้ได้นะครับผม สำหรับแอปแอปนี้ สำหรับ แอปที่ที่ว่านี้ที่ว่าจะเป็นแอปอะไรนะครับผมท่านมาดูด้วยกันนะครับผมว่า ถ้าท่านเข้าไปแล้วให้มาโหลดดูแอปนี้นะครับผม แอปนี้นะครับผม นะครับท่านเห็นนะครับมุม ด้านขวามือและบรรทัดที่สองสุดท้ายนะครับชื่อว่า Puppy Online นะครับผม ท่านทั้งหลายให้ไปโหลดในที่ Play Store นะครับผม เข้าไปที่ Play Store นะครับและไปโหลดมานะครับผม ตรงไหนนะ นี่ครับแล้วก็ นี่ครับพิมพ์เลยว่า Puppy Online แต่มันพอผมพิมพ์มามันจะขึ้นว่า แป๊บ Puppy Puppy P ความจริงเป็น P U นะครับ P U P Y แล้วก็ออนไลน์นะครับผม แล้วก็ ท่านไปโหลดมานะครับผมโหลดมาแล้วสมมติว่าเราโหลดมาแล้วอ่ะ พอ พอเราคลิกตัวนี้นะครับ นี่มันเป็นตัวที่สองนะครับ ที่ว่าปั๊ปปี้ออนไลน์ตัวที่เป็น หน้ากระต่ายหรือหน้าแมวสีชมพูนี่นะครับผม เสร็จแล้วเราก็คลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็ไปทำการติดตั้งนะครับ แต่นี่ผมติดตั้งเรียบร้อยแล้ว ผมจะเล่นให้ดูนะครับผม นะครับ เล่นให้ดูนะครับ เนี่ยมันเป็นอย่างนี้นะครับผม เนี่ย พอเข้ามาแล้วมันจะมีว่า กิจกรรมคือชวนเพื่อน เราก็จะได้รับ หนึ่งบาท กับห้าสตางค์นะครับผม ถ้าเราไม่ชวนก็ได้ เราก็เล่นตอนนี้นะครับผม มันจะมีรางวัลประจำวัน ผมลองจับให้ลอง ดูว่ามันจะมีอะไรไหมนะครับ อ่ะ <laughs> รอดูครับ ประมาณ ยี่สิบ วินาทีมันจะมีโฆษณาให้ ขึ้นนะครับผม แล้วก็ดูแป๊บนึงนะครับผม เพราะว่าพวกเกมพวกพวกนี้มันก็เขาได้อาศัยโฆษณาแล้วก็ได้เงินจากโฆษณามาแบ่งเรานะครับผม อ่า แล้วแอปตัวนี้ได้เงินจริงๆนะครับผม เดี๋ยวผมจะถอนให้ท่านดูนะครับ อ่ะพอขึ้นมาแล้วก็คลิกกากบาทออก นะครับ เนี่ยเราก็ได้รางวัลเป็นเพชรนะครับ เพชรพวกนี้เราจะไปแลก ทีนี้ ตัวนี้ผมจะให้ดูว่าเห็นข้างบนนะครับ ที่เป็นลูกศรแล้วก็มี ลูกศรนี่ครับ ด้านขวามือนะครับ ผมคลิกให้ดูนะครับ ว่าเขาจะทำอะไรนะครับผม อ่ะ ตัวนี้ก็คือให้เราดูโฆษณานะครับผม ดูโฆษณาแล้วก็ได้ตังค์นะครับ ดูดูดูไปค่อยๆดูไปนะครับผม ก็ใช้เวลาประมาณสักตัวนี้ประมาณสัก สามสิบ วินาทีนะครับผม สามสิบ วินาที นะครับ ผมขึ้นกากบาทข้างล่างมาแล้วก็คลิกออกนะครับผม ท่านดูดูตามผมนะครับ อืม คือถ้าท่านมีโทรศัพท์แล้ว ท่านก็ โหลดมาใช้ได้เลยเล่นได้เลย ท่านก็ใช้โทรศัพท์ของท่านเป็นเครื่องหาเงินหาอะไรได้ ยิ่งช่วงโควิด ยิ่งเป็นยุคสงครามอะไรไม่รู้เนี่ยเงินหายากแล้วก็ลองเล่นทางนี้นี้ดู มันจะได้น้อยก็จริง แต่มันได้แน่นอน ถ้าเราทำบ่อยๆก็ได้เยอะ อ่ะกากบาทขึ้นมาเราคลิกออกนะครับ เห็นครับ พอออกแล้วมันจะให้ที่ว่าวงล้อเสี่ยงโชคขึ้นมา แล้วเราแตะที่ตรงที่ว่าหมุนนะครับผม อ่า หมุนก็จะมีโฆษณาให้เราดูโฆษณาอีกแป๊บนึงนะครับผม อืม ครับ อ่ะ ดูนะครับ แป๊บเดียว ก็ประมาณสัก ยี่สิบ วินาทีนะครับผม พอกากบาทขึ้นมาแล้วก็แตะออกนะครับผม แล้วดูว่าเราจะได้เงินที่มันหมุนหมุนเท่าไหร่นะครับผม ได้ตามเกมมันนะครับ อืม ผมเอาจอลงข้างล่างก่อน ครับ อ่าก็ประมาณยี่สิบวินาทีหรือสามสิบนาทีนะครับกากบาทกันแล้วเราก็คลิกออก ปุ๊บ ดูล้อมจมูกนะครับมันไปตกที่ไหนเอ่ยตกไหนเอ่ยตกเงินได้ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ได้เงินเป็น ศูนย์จุดสาม บาทนะครับผมแล้วก็คลิกตรงที่รับรางวัลนะครับ นี่แล้วก็ถอนเลยเนี่ยเพราะผมผูกบัญชีไว้กับ True Money Wallet แล้วปุ๊บนี่ครับตอนนี้ไปแล้วนะครับผม อันนี้ผมจะ ให้ดูว่ามันไปไหมนะครับผม มาดูตรงนี้นะครับ ผมที่ True Money Wallet นะครับผม ดูจำนวนเงิน นะครับ นี่ขึ้นมาแล้ว สิบสามบาทห้าสิบเจ็ดสตางค์นะครับผมตอนนี้เงินเข้ามาละอ่ะ ตอนนี้ผมมีเงิน สิบสามบาทห้าสิบเจ็ดสตางค์ละตอนนี้ผมจะเป็น ท่านดูนะครับว่า เข้ามาแล้วเป็น สิบสามบาทห้าสิบเจ็ดสตางค์ตอนนี้มันเข้ามาทีละกี่สตางค์แล้วแต่ว่าเราจะได้อยู่นะครับผมอ่ะ ไปดูนะครับเล่นอีกทีหนึ่งว่า ถัดไป นะครับ อ่ะข้างล่างนี่ก็เป็น เกมเป็นอะไรตรงนี้นะครับเนี่ย ตรงนี้เรา เข้าสมัครเข้ามาเล่นแล้วได้ประมาณเจ็ดวันหลังจากเสร็จภารกิจแล้ว เราก็จะได้หกร้อยกับหกสิบบาทนะครับผมหกร้อยหกสิบบาทนะครับ ไม่รวมนะครับที่เราเช็คอินในเห็นไหมวันที่หนึ่งที่สองเนี่ยถ้าเราครบเจ็ดวันแล้วเราก็จะได้หกร้อยหกสิบบาทนะครับ ไม่รวมกับเงินที่เราเล่นเกมนะ นะครับอ่า ทีนี้ นะครับ ผมจะมาเล่นเกมอีกครั้งหนึ่งนะครับผมมาเล่นเกมขึ้น เดี๋ยวดูเงินเมื่อกี้ เท่าไหร่นะหนึ่งสิบสามบาทห้าสิบเจ็ดสตางค์ได้ไงเนี่ยเดี๋ยวดูนะ มันก็เล่นเกมง่ายๆมันก็เพลินดีนะอ่ะทีนี้เราลงเสร็จแล้วเราก็มาหมุนตรงนี้นะครับที่เสี่ยงโชคนะครับผม อ่ะ มันก็มีโฆษณาขึ้นทุกทุกครั้งนะครับผม ทุกครั้งก็เหมือนกับว่ามัน ให้เราดูโฆษณาเพราะว่าแอปนี้ก็รับเงินจาก พวกที่โฆษณาพวกนี้มาแบ่งเรานะครับผมอ่ะเราดูสักแป๊บเมื่อกี้เงินใน True Money Wallet ผมมีหนึ่งร้อย เออสิบสามคือมีสิบสามบาทกับห้าสิบเจ็ดสตางค์หรือไงเนี่ย เดี๋ยวท่านดูนะครับหลังจากเสร็จภารกิจเราจะดูนี่มันหมุนเท่าไหร่ทำได้เงินจะให้ดู อ่า อ่าสามบาทเออ สามสตางค์นะครับผมผมก็แตะรับรางวัลนะครับเนี่ยผมก็ถอนนะดู เนี่ยถอนให้ดูเลยนะครับอ่าถอนเรียบร้อยแล้วทีนี้เราไปดูที่ True Money Wallet นะครับผม อ่า เข้ามายัง เดี๋ยวนะครับ อ่าข้อความ เดี๋ยวดูนะครับ อ่า เข้ามาแล้วเป็นเมื่อกี้ตอนนี้มันเข้ามาแล้วนะครับเป็น สิบสามบาทกับ หกสิบสตางค์ใช่ไหม เพราะว่าเมื่อกี้เป็นห้าสิบ ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปด นะเข้ามาเป็นหกเป็นสิบสามบาทหกสิบสตางค์คือมันมันมันได้น้อยก็จริงแต่มันได้ตลอดนะครับผมได้ตลอดแต่ว่าถ้าท่านทั้งหลายอ่ะ ท่านเนี่ยเข้ามา TrueMoney Wallet ถ้าท่านได้เยอะนะท่านเล่นมีเกมอื่นเยอะแยะที่จะมาถอนเงินแต่แต่เกมนี้ถอนเข้า TrueMoney Wallet ได้เงินจริงๆนะครับผม เดี๋ยวพอถ้าครบถ้าครบเจ็ดวันผมก็จะลองจะถอนนะครับที่ว่าหกร้อย หกร้อยหกสิบบาทก็จะเข้ามาแบบนี้แหละครับผม เนี่ยว่างๆเราก็เล่นเกมไปเล่น ดูโฆษณาไปนะครับเราก็ได้เงินแบบเนี้ยเข้ามา เข้ามาได้เงินทุกวันแต่จะได้มากได้น้อยก็ได้ทุกวันแต่ถ้าเราทำ มีเวลามากเราทำมากเล่นมากเราก็ได้เยอะนะครับเผลอๆได้เยอะไม่รู้ผมว่าเยอะตามที่ท่าน ขยันเนาะขยันเหมือนกันเราทำงานแต่เราทำงานกับโทรศัพท์เราใช้โทรศัพท์มือถือของเราเนี่ย ทำงานนะครับผมหาเงินหาเงินนะครับผม อยู่บ้านเราก็หาเงินได้เรานั่งรถไปทำงานแล้วก็หาเงินได้ ด้วยการใช้โทรศัพท์มือถือของเรานี่แหละนะครับผมตอนนี้การการทำงานไม่จำกัดว่าเราต้องไปเดินทำการไปทำงานทำโน่นทำนี่แม้แต่เราอยู่ที่ไหนเราก็มีโทรศัพท์ ทำงานได้เราเรายุคสมัยเทคโนโลยีอย่างนี้เราพยายามใช้ เทคโนโลยีให้เป็นประโยชน์นะครับผม อ่ะ สำหรับ นะครับ เนี่ยถัดไปอย่างเงี้ยนะครับผมผมจะเล่นดูอีกครั้งหนึ่งครับอ่ะมันก็ง่ายๆมันก็เพลินๆนะแต่มันก็ได้ได้เงินจริงอ่ะแต่ว่ามันจะอ่า จะมากจะน้อย อ่าจะมากจะน้อยก็อยู่ที่เรานะครับแต่ว่ามันได้จริงๆได้ทีละน้อยละน้อยแต่ มันได้จริงๆถ้าเราจะ อยากได้มากก็พยายามเล่นมากๆนะครับผม คือไม่ใช่ว่าหมกมุ่นนะเราหาเงินใช้โทรศัพท์หาเงินได้นะครับอันนี้เราก็ดูโฆษณามันมันแล้วแต่นะผมแต่ผมไม่ปิดเสียงผมไม่ได้ปิดเสียงโฆษณาขี้เกียจนะครับผมเนี่ยเข้ามาแล้วเห็นไหม ก็โฆษณาก็ประมาณ อย่างมากประมาณสามสิบวินาทีนะครับห้า สี่ สาม สอง หนึ่งนะปิ้งเดี๋ยวนั้นดูกากบาทขึ้น นะพอกากบาทขึ้นแป๊บดูดูกากบาทขึ้นแล้วแตะออกปุ๊บนะครับ เดี๋ยวรอแป๊บ ก็ประมาณสามสิบ สามสิบ สามสิบ วินาทีนะครับผมสามสิบวินาทีนะ อ่ากากบาทขึ้นมาแล้วก็คลิกออกนะครับ อ่า มันก็จะหมุนถ้าเราเป็นเงินนะ อ่า ได้สามร้อยใช่ไหมแน่ได้ศูนย์จุดห้า อ่ะ รับรางวัล เมื่อกี้เป็น สิบสามบาทหกสิบ สตางค์ไหมฮะ ผมจะให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับว่าผมถอน ศูนย์จุดห้า สตางค์นี่เดี๋ยวไปดู True Money Wallet จะเป็นเท่าไหร่นะครับ ผมถอนเลยนะครับ ถอนตอนนี้ให้เห็นนะครับ อ่า ถอนแล้วไปแล้ว ตอนนี้ไป True Money Wallet แล้ว อ่า อ่า จะไปดูนะครับ ไปดูอีกทีนึง อ่า เมื่อกี้หกสิบนะครับ ดูหกสิบนะครับ อ่า ดูนะครับ ดูข้อความก่อน อ่า อีกทีหนึ่ง อ่า เห็นไหม หกสิบห้า แล้วเห็นว่าแป๊บเดียวได้เงินจริงๆนะครับผม อ่า ไม่ใช่เล่นๆนะครับผม เกมนี้ผมเพิ่งมาเจอจริง ผมเจอของดีๆนะครับผม เจอของดีๆ เจอของดีๆก็เลยเอามาบอก ท่านผู้ชมหรือก็ว่า เอฟ ซี ทั้งหลายนะครับว่า ว่าแอปนี้มันหาเงินได้จริงๆนะครับผม เราพยายามใช้เทคโนโลยีให้ ให้เป็นประโยชน์เนาะ หาเงินได้นะครับผม อ่ะ สำหรับวันนี้ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ อ่า เดี๋ยวก่อน ท่านทั้งหลาย ถ้าชอบกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปใหม่ๆที่มีประโยชน์นะครับ อ่า มีสาระ มั่งไม่มีสาระมั่งท่านก็จะถือสา แต่ว่าผมก็จะพยายาม เอาคลิปที่มีประโยชน์มาบอกท่าน เอฟ ซี ทั้งหลายนะครับผม เอฟ ซี สำหรับวันนี้ชอบกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยครับ เผื่อผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไป และก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนล่ะ จะได้ ชมคลิป ใหม่ๆที่ผม อัปโหลดขึ้นทันที เลยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ ที่ติดตามชมคลิปวิดีโอของผม ขอบคุณครับ